ก็สวัสดีครับทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำแก้วน้ำจากกระป๋องอัดลมนะครับไงกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้ทำการตัดหัวกระป๋องออกเลยนะครับ ครับผมก็ให้ตัดให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เอากระป๋องอันเนี้ยอีกอันหนึ่งครับลองมาหยัดดูว่ามันเข้ากันได้ไหมครับถ้าเข้ากันได้แล้วก็ ถอดออกก่อนนะครับ ถอดออกมาแล้วก็ให้ทำการตัดหัวกระป๋องอีกอันหนึ่งเลยนะครับ โอเคก็จะได้ลักษณะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคเสร็จแล้วก็เอากระป๋องอีกอันหนึ่งมาเลยนะครับตัดหัวแล้วก็ตัดตูดออกไปเลยนะครับ แต่เอากรรไกรมาตัดออกครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ตัดตามผมมาเลยนะครับทำตามมาเลย แล้วเราก็มาทำการเจาะให้มันเป็นรูครับ เจาะให้ทะลุไปเลยครับ ก็เจาะให้ได้สองข้างนะครับ ให้ได้ลักษณะแบบนี้ที่ผมทำนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการวัดกันเลยนะครับ ที่นี้เราก็มาทำการเจาะเลยครับ เจาะข้างบนเจาะข้างล่างเลยนะ ให้5น็อตแบบนี้มานะครับ ก็น็อตความยาวประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นยาแนวนะครับ ผมจะใส่ไปก้นกระป๋องนะครับ เพื่อให้มันมีน้ำหนักไม่ให้แก้วน้ำมันล้มนะฮะ โอเค เราจะใส่ให้เยอะๆเลยนะครับ ไม่ต้องใส่น้อยๆเหมือนผมนะฮะ เยอะๆแล้วก็ผสมน้ำไปเลยนะครับ แต่ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับ ครับผมที่นี่เราก็ได้ทำเสร็จไปแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็ไม่ใช่ไอเดียของตัวเองนะครับ ผมไปดูคลิปต่างประเทศมานะครับ ผมก็เลยทำตาม ทีนี้ผมก็มาสอนเพื่อนๆต่อนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ผมด้วยนะครับ ผมจะได้เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ